มาสุงกาพี่น้องเจ้าคือมันสลายใจทั้งหลายพบ San Pai Mung ปกเสือตุนดอนที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองหิงซาวค่ะ วันเมื่อไรมาทั่วพวันมาดูดักกันดังของ YouTube เที่ยงวันหนึ่งวันว่า เอฟ ซี กูก็เตะเพื่อปันแหงรายการ ปีดาวที่เข้ามาด้วยหัดใจในมือเสเทคปันภายใต้ซ้ายมือวิดีโออันหันอยู่ยามเดียว หันหิง เต็กหิงเทียงกำหนึ่งปองว่าปันเฮียงเยียวยาขี่แขลีงาม อำวายยามเหลอ รายการโพสต์ต่างข่าว ปีดาวเขาตีได้หันข่าวอันเล็บ ไพ่กว่ากำ สื่อค่ะ เอาค่ะก็ ตีเลยว่า มาตรงทักปีดาวค่ะลอง กดไลค์ ติดตาม แล้วก็แชร์กันเนี่ย พี่น้องได้หลายหลายก็ ถามมาว่า วงวางปังตึกยามเดียวรายการปกเสือตื่น อำลาดข่าวห้าเนี่ย เสียนใบเมืองลาตาสีว่าเฮาเต็กติดตามบันไผ่ใต้ซ้ายมือวิดีโอใน ปอหันหิงเต็กหิงเทียงกำหนึ่ง รายการลาดมือแล้วพี่น้องเขาตีแลหันข่าวอันเลียดเพอมันติดติ้ง เฮาพี่น้องเขาเลยยินกำเดียว อันในลาดกูวันฮะเข้ารายการ นางฮือเตไลคือตันเข่าปางตึกในสเตจจึงได้เนี่ย ฝากพี่น้องเขาไว้อย่าลืมเต็กติดตามกัน วันเมื่อได้ได้หูคอที่หนึ่ง ที่ได้มาตรงทักกันเนี่ยอยู่ที่อันนี้ ปุกโกรายการ ปอกเสือติน ใครลาดว่า เจ้าปางผ้าเฮาค่ะมีลูกหลายก็ มีหลานหลายคนมีนาเฮือนมนหลายวัน เสียน Pai Mung ก็อำหู กวย อันเสียน Pai Mung หู้จัก จื่อห้องว่าเจ้าพงหนุ่ม กวยกาเจ้าพงหนุ่มแต้มหู้จักเสียน Pai Mung นี่อันในลาดไปอ่อนตัง ย้อนสังแหลมหู้จักไอ้ย้อนรายการปกเสือตื่นเป็นรายการมีเดียส่วนตัว เลเพียนก็หลายเผออันอยู่ในสเตทจึงได้ กวนแซนเหมออัน เป็นที่ใจใหญ่ของสเตทเมืองสลอยหกหมื่นสวยห้าปากล็อกไม้เนี่ย วันเมื่อได้ย้อนอาขว้าง เอาชื่อเสียงของเจ้าพงหนุ่ม มาอุบในรายการอีกหนึ่ง อยู่ที่อันนี้สุนโตยุ่มยำเลยนับถือกุ้ย อันใครมาตรงตับปีน้องเอาปันแหง เจ้าพงหนุ่มในเนี่ย เป็นกวนดีแลบ ตีเลยว่าเป็นกวนดีว่วนกวางหันไกเลียดเซียวก้อนหนึ่งเป็นกวนดีหัดหานเป็นกวนอันป่องใจลองเพียนลิ้นลองวานเมืองลองสเตทจึงได้เตรียมเมื่อปานปูได้ปานหมอนไต้เฮามีมาเต็มมือก่อนก่อนเตรียมปานเจ้าผ้าหอคำได้หอแสงเนี่ยเจ้าพงหนุ่มเป็นกวนดีมีทางหูปลายหันเต้เต้ว่าว่าปอขามาด้วยใน เอส เอส พี พี โคเขียววันให้เนี่ยอ่านเฮาขาหันในปีกสว่ามันเจ้าเป็นลูกใจเจ้าปางผ้าเกวอาณาอ้อจ่าเต้เต้ว่าว่าเฮาคาติเลหันเจ้าพงหนุ่มไปเต็มตีเย่อก็ไปเต็มทุนสังเจ้าว่าเจ้าพงหนุ่มมีอาณาอ้อจ่าตาเพียนลิ้นตาวันให้เย่อก็ตาตับซึกแอดพีพีโคเขียวเนี่ยเตือนเตขึ้นเยอะเมื่อสูงตาเมืองสันลอยเนี่ยเสียนไปเมืองได้ยุ่มยำจึงไหนปีนอ่อนกันม่วนด้วยในเมืองโคงกลางเลยสภาวะของกวนอำว่าสัตว์เนี่ยปุ่งแตกมันมีโวผงหนึ่งมีตูก้อนมันหนึ่งตูเนี่ยพอตูก้อนมันเท่ากับยาวเนี่ยอันเท่านั้นปฏิกึดยืดเยอะก็เอาอันหนุ่มมันขึ้นมาเตียนอันไหนลายมันกวยกาพอเป็นเสือรู้เป็นจึงหือลาเนี่ยเสือเนี่ยพอมันเท่าเยอะพอเขียวมันวางเยอะพอมันหมอค้างไว้กวยกับมีกองมีเหียนเยอะเนี่ยเสือหนุ่มนั่นแต่เลยขึ้นมาเตียนสิได้อยู่อบผงกว่า กวยกาพี่ดอเขาก็ดีลาดว่ายาพันเสือเป็นผงอันหนุ่มนั่นถูกลีไล่อ่อนหูทุนาเสได้เฮ็ดกว่าย้อนสังล่ะตั้งหู้ป้ายปิญญาเลียดเซียวใจกว้างว่นกว้างหันไกลไปเหนือเส้นทางที่หมานเมียนป้อเจ้าพงหนุ่มเป็นภูมิอาณาเป็นผู้ไล่อ่อนหูสิเลเฮ็ดกว่าตาใต้เฮาเตรียมพร้อมกันเนี่ยมันมีเลยเสียนใบเมืองได้ยุ่มยำจึงนั้นใต้เฮาตีมาว่ากันลองอันตีลิ้นตีหากินเก็บขอนอองตีสูอองตีเฮาจ้ากว่าจึงเนี่ยหน้าลิ้นซ่อนกันเนอหน้าลิ้นเตียงกันเนอหน้าลิ้นทับกันเนอปืนตีสูปืนตีเฮาอ่ะเนี่ยกวนอันลาดจึงได้เป็นกวนดิมมีหมักออกออะไรปลายว่นกุยพอเป็นกวนมีออกอะไรปลายว่นกว้างขวางเปิดตื่นว่นดาวเพียนลิ้นหกหมื่นซอยห้าปากลอกไม้เจ้าคือใดเมืองสลอยปัดปืนผู้เขียนตีมักมันมันลึบไอ้นุ่งผ้าตรงออกว่านออกเมืองเนี่ยกวนมีทางหูเลยป้ายหันเขาได้ว่นกันไล่แน่ กับนั้น San Pai Mung ถึงหันว่า กาปานยามเดียวเฮาคา ด้วยไว้แลหันเนี่ย ตาที่เฮาใต้เฮาคานั่น มีจือมีเสียงมีนามีตามีเพียนลิ้นมีวานเมือง คืนยาวมาสูง และมีลองพ่อมห่มเนอจื้อคือเลจื้อจาดมาเนี่ยอยู่ที่เจ้าพงหนุ่ม เจ้าพงหนุ่ม ไล่ขึ้นมามีอาณาเมื่อไหร่ ไล่ขึ้นมามีออจ่ายก็ยิบกำ แอล พี พี เมื่อไหร่ เฮาคาตีไรหันว่า จางเปลี่ยนมาหมู่หนึ่งจุ่มเดียว อาบนั้นก็อันใต้ห้องว่าตุ้มตุ่ม วันเมื่อได้ เจ้าปางผ้าเฮาเนี่ย เตหูลีว่าเสือเท่าตั้งหลาย อันอยู่ในอาณาอ้อจ่าเสแลอ่ำไข่ปล่อยวาง ไข่กว่าเนื้อเสียนตั้งเก่าใน จ้าเขียนหู้หัน กวยกานาการเจ้าเฮายุบยอมลงกว่าฮาวฮาวแห้งแห้ง เมื่อเจ้าเสียงผ้าก็หลีหลายหลายก็ก็อย่า อันอ่อนหัวได้ยิบกว่ามีอาณาจื้อนั่นเนี่ยเจ้าปางผ้าถูกลีแค่ ถูกลีชุกเปียดอาณาเขาจื้อเนี่ย เจ้าพงหนุ่มก็ไรก็ไรก็อย่าอันเป็นก้นหนุ่มนั่น ยุกยองสิแลเอาขึ้นกว่าภูมิจันบิญญาตั้งหู ตาเตจุงจะเอาเมืองสลอยจึงได้ถึงตียอดฮอตีปลายเยืองอันในเยืองหมายนั่น โลเป็นกับปานเซียน โลเป็นเซียนกับปานก้นหนุ่ม อันกวนเมืองหันลีเลยุ่มยำเหมือนเจ้าพงหนุ่มเนี่ย อามจะว่าหู้จักเจ้าพงหนุ่ม เป็นการสุนโตสิแลมายุกยองซึ่งนั้นจ้ะ ปีนอหูปันแทง เสียนไปเมืองได้หันว่าเจ้าพงหนุ่มแน่ หักไตเออ หักเพียนดินเออ หักวานเมืองเออ หู้ลองตรงวงกวนหู้ลองปาตีการเมืองหู้ลองสเตทจึงได้หู้ว่าจุ่มเหลอเผาเป็นผู้เขียนตาเมืองสลอยหู้ว่าจุ่มเหลอเผาใคร เต็บเถียบ พัน ปอมเอา นาตีพื้นที่ในสเตทจึงได้เออเนี่ยเจ้าพงหนุ่มหู้เออเจ้าเนี่ย กวยกำมีอาณามีอจ้า เตเฮ็ดกว่าให้มันก่อมไหล ซึกอันว่าได้หลุเลยถ่อมคอสั่ง นางฮือเจ้าพงหนุ่มบ่ได้มีอาณาอ้อจ่านางฮือเจ้าพงหนุ่มบ่ได้เป็นผู้อันหูกว่า เจ้าคือเมืองสลอยปัดปื้น หลีกไล่ปลายปี ภาษาความลับ อาว่าได้เป็นพี่น้องวันให้ที่เราเสียมว่า เฮาข่าอ่อนกันลาดว่ายุบยองเจ้าพงหนุ่มให้ขึ้นมาเป็นผู้อันหูวันให้ ให้ขึ้นมาเป็นคนดียิบจิกจองของปาตีมือสูงสิ่งใด ตับซึกวันให้เนี่ยอันนี้ จางถึงเยืองอะไรเยืองหมายอันเฮาหาไข่หดไข่ไหลไข่ถึง กาปานเมื่อเดียวเนี่ยกาปานสือหนุ่มอำใจกาปานสือเท่า ปีน้องหูปันแหง เท่าเจอมันมีเออ กวยกะกว้างงาเหียนมันมี ป้าหันเสือเท่า อยู่ในห้วยก็ลีสันลอยก็อย่าในถ้ำก็ต่อดังนั้น อำว่าก็ละเลยเผอหัดกั้นเลยหัดหมังลูกกันเออย้อนหัง เน็บมีน่ะ เขียวมีงามมีหนะกูหังมันล่ะ ยอบลิบยอบเหลียงก็ไรเออเนี่ยกอบไหน ให้เสือหนุ่มอันมีก้องมีเหียน อันเลียดไทยอันหู้ลองเพียนลินไต หู้ลองปืนเปลี่ยนมาซื้อไหนขึ้นเปลี่ยนผู้นำจิกจอมในตีลีที่สุดโยเนี่ยอยู่ที่อันนี้รายการไว้ตีลาดวันไหน ย้อนฝั่งพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยเนี่ยเฮาอันกันวนไว้ วันเมื่อได้ปาตีเมื่อสูงจึงได้ถูกดีแล้ว เจ้าไหล กวนหนุ่มเซียนเผอ ยาก็ก็ไหลขึ้นเป็นผู้นำค่ะ เออสิบสิได้ เฮาค่ะมาด้วย ลอง แอด พี พี Info เนี่ย ที่เรียกว่าเป็นข่าวอำนั้นก็หน้าลีกผืนลายโพสต์ต่างข่าวปันซึกวานให้นี่ เขาโพสต์ต่างว่า อันไรกว่าจ้อยเทียมเลยกำเทียมปอมีคนเมืองเนี่ย ย้อน ปางตึก อาร์ ซี เอส เอส แล ตบดอซึกมัน ยื้อกัน เฮ็ดให้คนเมือง ไหลยานเฮือนยันเยแลไหลปลายเพ ปาตีเมื่อสูงจึงได้ จังไรเอา ข้าวน้ำดังกินเหมือนหนังข้าวสารถั่วเหลือง เกลือแก่สัน จ้ากว่าจึงในเสดมาจอยเทียมเลยกำเทียมไว้ อันในปอฮคามาตัวยนี่ ที่เรียกว่าปาตีเมื่อสูงจึงได้นั่น มีน้ำใจ ว่นกวางเยาก็หันไก่ อยู่ที่อันนี้รายการปกเสือติน อันไลลูอันพื้นลิกปับลายนาดิกโพสต่างใจกว่าจื้อในเนี่ย ย้อนเปอร์ อาร์ ซี เอส เอส และตบโดซึกมานยื้อกัน อัน อาร์ ซี เอส ยื้อมันตายเลยคนเมืองเลยไปเนี่ยเรียบมีดังพิษไปก็โลโล คอแล้วซ้ำทัดสางหันจังนั้นล่ะ ย้อนเปอร์ อาร์ ซี เอส เอส กวยกาคนเตรียมมันแต่เตรียมตันเลยวนเฮาคาก็ว่ากัน อันปฏิเมอสูงจึงได้เอาค่ะจ่อยเทียมเลยกำเทียมกวนเมืองอันว่าในมันเป็นลองลีค่ะ อาว่าโคเขียวยื้อมัน อาว่าอาสีเอียดตึกไอนุงพาตรงเนี่ยกวนเมืองในตื้นติเลยเอียนเอียนเยอะก็ไหวไหว ตั้งไหวตั้งเอียน ซ่อโหมซ่อพวยจอมการจอมจองอันเป็นตีหลูตีลอง สุดตองฮะเลเมืองเมืองคำมหานิปานเนี่ย ไต้เฮาใจเหยอจื้อใน เมื่อไปได้เมื่อเมืองคำมหานิปานว่าโคเขียวโคไล่อำว่าตรงวงกวนปฏิการเมืองมาจ่อยอันแน่ เป็นลองหลีไว้เนี่ย อันนี้หลียุกยองน้ำใจเขา ก้วยกาไขลาดว่า อาว่าได้เป็นหูเสือฮะอันมีหูมันละลายก็เสือเผือก เผือกขาวเนี่ยเพราะเป็นปางตึกการซึกในเป็นห้องอายอมซุ่ม ป้อเมืองหนึ่งในเมืองหนึ่งจุ่มหนึ่งในจุ่มหนึ่งจันจอมปิวอันไทยห้องว่าธงขาวเนี่ย ยกขึ้นมาเนี่ยปองว่ายอมซุ่ม เมื่อดังเสือเผือกปาตีเสือเผือกเนี่ย ปองว่ายอมซุ่มอ่ะเนี่ย มันเผือกมันขาว ปีนอกหูปันแหง กวยกาจึงก็ลี อาบาได้เป็น ผู้เตียนต่างผู้ต่างเตียน เอส พี พี ปาตีเสือเผือกเยก็หูเสือเนี่ย อ่านมาจอยหรือแลกำเถียมก้นมึงเจ้าใน ย้อนเฮามาจอยลอยน้ำใจได้มาหูจ้ะ อย่าไปงุมป่าจอมน้ำขุน เคยมีสุนเสลาดว่า อันสุญญาณอย่าผืดคานใจในย้อนอันนั้นน่ะย้อนตับซึกในมังกันน่ะ เฮาเนี่ย อำบังเสมกามาจอยเทียมในกำเทียมป้า ป้าปฏิการเมืองอะไรลาดว่า อย่าลืมตอดแคบกลางใจเฮานะ อาได้ปาตีซื้อเผือเข้ามาจอยสูเนี่ย อาได้ปาตีหูซื้อเนี่ยอำพ้องหรือไรซื้อเท่า อันแล้วก็แล้วได้ว่ากันเท่ากันหนึ่ง เฮามาจอยสูเนี่ยอย่าลืมจอยขนาดพวกปางเลือกตั้งเนี่ยอย่าไปลาดจึงนั้นแก เมื่อได้สูเจ้าก็ไม่ได้ลาดหนึ่งเก่าก้วยการลาดไว้ลีเสไว้ลาดเสียนไปเมืองลาดอย่าไปหาเสียง อย่าไปงุมป่าจอมน้ำขุน อย่าไปเอา ค่าแนนเสียงอันไทยวันนั้นอย่าไปหาเสียงกันไหนกัน ปาตีเมื่อสูงจึงได้มาจ่อยลอยลองน้ำใจยุกยงปาตีเสือผึก ปาตีโหเสือ จ้ากว่าจะในตรงวงกวนเจ้าสังขา เสียนไปเมืองอยู่ที่ในเสยยุกยองเอากุงมุนกูภายกูหมูกูจุ้ม กูก็กูคน ตีลู่ล้อมได้ลุ่มลาด้วยถึงเคอกวนคือไต ปีดองอันเกิดเนื้อเพียนลิ้นสเตตมึงสันลอยอันยาดังอย่าผือเลคานใจ ลอยลองปางตึกไล่ปลายเพซึกอยู่ใน อยู่ที่ในเสยุกยอง เอากุงเอาหมุนไว้ เยอะๆนำนำค่ะ เอาละแล้วก็ที่สาม ใครมาตรงตักพี่น้องปันแหง เสียงกับเลยลอง การซึก การต้งหนึ่งตาเพียนตึก ของซึกเนบิโด เจ้าคืออมปู่งาปี นากำลำซา นาเสงาปีเมื่อด้วยนาเขาเนี่ยกำในเขาตรงหนึ่งจึงอือล่ะ ซึกมันตีเมืองกึ่งเนี่ยเมื่อว่ารายการปกเสือตินก็ออกมาซับเลียงนี่พี่น้องปันเฮียงว่า ต้องหนึ่งหลากลายสี่ปากถึงห้าปากก็ เมืองกึ่งกวยเนี่ยเต็มถึงกวยกามันลุกตั้งเหลอสิได้เถียมเฮียงมาพ่องไปหู้ เขาเพียนการตายาเมืองลู่อามนั้นหู้ว่า อาซีเอ เตเหียมในคูนาเวียง และมาอยู่ไว้ตั้งนอกเวียงสิได้เอาที่อยู่ไว้หือ อาในก็เปลี่ยนเทียงลองเทียงลายเทียงปลายหนึ่ง ปีนอหูปันแหง ป้อข้าอุบลอง เมืองกึ่งเนี่ยก็เตคุกจะไล่ตับปังเกตู้ เฮียสังเลยคุกจะไล่ล่ะตับใน เลิงจึงแลเมือกเลิงกวดทัดเจ็ดหาวเฮียง ภายห้องตับปังกีตู้จ้ากว่าจื้นในตีกุงเปาเมื่อว่ามาเมื่อในซึกมันเตรียมก็ไว้ ซึกมันวันเมื่อในยังไรจัดเป็นหลายหลายงาซึกเสียแลต้องหนึ่งกว่ามาก็มาจอมเหรียญสวนก็มาจอม ตรงนาเอาที่อยู่ป่า ในพื้นที่ อาเซียนของเสียวขึ้นจึงได้ดับจุ่มเจ็ดศูนย์เจ็ด มันซานแก้ไม่ตีเมืองกึ่ง อามนั้นก็อ่านเอาเฮียงซึกสิเลมุงนาสู่จูพื้นที่เป็นปางตึกทุ่งปุ่งโวไฮกุยจีเวงจอกเมห้าเนี่ย จ้างเป็นกว่าไรอยู่ดีข้อสั่งเดปีดอ ปีดอโหปันแหง ข่าวดังนั้นได้อ่านเฮาคาไลยินเนี่ย มินออนไลน์ปันสะโพตลาลาดตีหนึ่งว่า ซึกลอยเฮาวางขึง อาร์ ซี เอส ของเสียวขึ้นจึงได้เฮาเลยถอยมาอยู่ที่ ทุ่งเมืองปั่น พอมาอยู่ที่เมืองปั่นก็มันดีมาเวียดสิเลยพัมปั่นกว่าปั่นมาปั่นกว่าปั่นมาป้อหูเมาก็วางขึงไงมันดีใครลัดจึงนะ ตับปองจู้ เฮาวางขึง อาร์ ซี เอส เฮามาเมืองปั่นอันนี้ข่าววงในกุย กุยกาบอกคำมาด้วยมันตื่นซาในตุ้งหนึ่งเฮาเฮียงอยู่วันมื้อนี้ โฮมปาเจอฮือมินสิแลต่อต่างมากองจืนยามไว้อันนี้ก็จางเป็นกว่าอะไรอยู่ เมื่อว่าในข้าวยามสองโมงกลางวันเนี่ยซึกมานเอาฮือมินตีลาเซียวเสมุงนาสู่จู ทุ่งปุ่งว กว่ากว่ามามา เมื่อข้าวยามสามโมงวายวัน สามโมงสามสิบมินินั่นเนี่ย ซึกมานเอาฮือหมิน ต่างลากนักกองกลางหมักมือจินยาม สิแลมาลงในกวางหมักหนังตีหนึ่ง เมื่อหนังกูก็หันวิดีโออันโพสต์ต่างในไลฟ์ Facebook และ YouTube กันอันนั้นเป็นลองเต้มันอันกวนเมืองหู้เลยหันป้อวิดีโอไว้ จากสีหลักฐานอันในแม่น เฮาคาได้ตึกซึกเนี่ย มากองต้องเหลียงเนี่ยได้ หอยจอมเอียวหอยจอมหัว อันนี้ฮะนะ ไต้เฮาคาเนี่ย ตาได้ตึกยานสู่ผู้เขียนเนี่ยเฮาไปเลย มีเฮือมีเสต่างกว่าไปเลยมีกาเสเลโตกว่า หลอดหลอดเลี้ยวเลี้ยว เสเลยื้อเต็มตีเลเต็มทนจึงนั้นนี่ กวยกาไอ้นุ่งผ้าตุงเขาวันเมื่อได้อยู่ภายกองเขาวันว่าอยู่ภายอ่อง ย้อนไอ้มองมอง เขามาอยู่ในสเตทจึงได้ ตั้งลำเลยตั้งหลายสิมกาในโฮมปา แมงมี เอามาต่อส่ง บางปอกในอำจะว่าส่งขนมดังกินกล้วยเนี่ยยังอยู่เนื้อเฮอมินเสียได้ยื้อตอกถอกลง พี่น้องก็ได้หันกันลอยต้นหญ้าอยู่นะ ถามว่าปางตึกทุ่งผงโวให้กุยในเฮ็ดสังแล มันอำเจอฮือมินเส มังเฮเป้เอเนี่ยลองเต้เลยเปิงเป็นเต้มันเนี่ย เฮาเตเลยหัวปอดตอนนั้นเป็นพื้นที่ของตักจุ่มหนึ่งเก้าแปดอันจอมเกียรติขีเฮกังทุ่งปุ่งโวไฮกุยสเตทจึงได้ปอดเหนือเนี่ย ภายใต้ลงมาจื้อห้องว่าเจ้าหนดเจ้าหนดในยามเดียวตีเลยว่าสุกซักไว้ หนดมันเจ้าก่อมตันถาวันมื้อไหน ย้อนทางฮะ ย้อนเบื่อมันเจ้าหัก เพียนลิ้นวันเมืองเลยหักพี่น้องทุ่งปุ่งโวไฮกุยดังหือผู้เข็น เตรียมเข้ามาป่วนเปลี่ยนในขีเนกเต็กเต็งเพียวมวย เคอกวนแหล่เพียนลิ้นวันเมืองเนี่ย หนวดอำได้ท้าก็ไม่สังเจ้าหนวดพร้อมแต่เดเฮียนซึกเสดปัดตึกเกียดขีกังเพียนลิ้นจึงได้เนี่ยอันนี้ใครสร้างล่างนี่พี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยไป วันมาได้ย้อนเตียกนึงนี่อีหนึ่ง อามาได้เป็นลอยลงยาเสตอง ตับปังเศร้าอีเขาตีเมืองรักแข่งเนี่ย มาเอามิกเศร้าเก่าเซโล ปัดตึกยกับมังกัน หันศักดิ์ศรีหลักฐานอามาได้เป็น บี บี ซี ซี ในอาจอซีล่าในเป็นก็ลงข่าวกันอะไรข่าวนอกเมือง ปางว่าปังตึกอะไรเฮียนซึกใส่กัน ในเมืองโฮมตุมไอ้นุ่งผ้าตรงที่มันลาดนั่นเนี่ย อันมังเฮียงที่สุดในที่เรียกว่าเมืองรักแข่ง ไล่เจ้าคือมีนั้นเลียบไพมิกซาวเก่าชาวดินในนะ เซเลมัง ปามาเตียกเนืองอันมันใจเมียงมีเสเล ต่อส่งมากองจึงยามยังก็ยื้อใจอยู่วันมื้อไหนเนี่ยจันทานปางตึกเนี่ยไปเป้งเมืองรักแข่งเลย ปีน้องไทยเพียนเดียวค่ะถามมาให้สังในมาเตียกเนืองล่ะ มันตีเอามาเมืองไทยจอมอ่ะ วันละวันหนึ่ง ป้อเปลี่ยนปางตึกหลงหาวหาวแห้งแห้ง ป้อมันเลียบตีไร ขี่ก้าหยอบยอหยอบยอเฮเมื่อกินปูกินปลากินหมูกินหมาจอมยันกุ้งขึ้นบ่ไหนได้ลูกเผอเมเผอเฮือนเผอหมูเผอหมาเผอแมวเผอไก่เผอเป็ดเผอม้าเผอควายเผอเนี่ยหันดีแล้วก็มันดียื้อหมดอ่ะอาว่าก้นว่าสัตว์ปัดหมดกวนไอ้เพราะมันเตึกหัวมันได้เป็นจังได๋เตียงกาคือหมินเสียแล้วมันตื้นเตียวมาหมดอ่ะพี่น้องเขายุ่มละสิเนี่ยเตียงกามจะเอามาให้หนีพี่น้องเขาว่าอ่ะห่างหลีเอ้ป้อแคบห่างจ้อมเนี่ยเหมือนหนังนอกเมืองเฮ็ดนั่นมันจะเฮอหมินมิกซาวเก้าห้าเฮลิคอปเตอร์ห้าอันเฮาข่าวห้องเมียงมีจังเนี่ยอำเจอตาซื้อมาสิแลขี่หยอบยอหยอบยอเรียนจังนั้นตามาคาไต้เพียวเฮาเอออันไหนย้อนฝากไว้เฮาเจ้าคือเมืองสลอยไลฮู้ไว้ว่าม่านไปถอยยก็ไปถอนแถมเฮียงซึกขึ้นในพื้นที่ปางตึกเจ้าฮือมีสิเดต่อส่งเมื่อว่าในค่ะสืบเสียแล้วครับมาด้วยในหัวข้อที่สี่เดี๋ยวเราพี่น้องเฮามาอุบลองอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานเมื่อวันที่แปดเดือนสิบปีคริสต์สองพันยี่สิบเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศอำนั้นก็ฝ่ายกับสืบนอกเมืองเนี่ยอาว่าได้เป็นตั้งอาร์เมเนียตั้งอาเซอร์ไบจานห้าเนี่ยยาก็นายเซอร์เกเนี่ยเป็นภายนอกเมืองของรัสเซียนั่นก็รัสเซียไล่มาดีเมืองหลงมอสโกมาอุบกันในข่าวตั้งหนึ่งวันก็ไม่เมื่อรัฐมนตรีนั่นก็ภายนอกเมืองใจเซอร์เกอ่านบีตูเตียนของเมืองรัสเซียนั่นเฮ็ดปางกลุ่มฮับตอนสองเมืองเนี่ยมาอุบกันได้ด้วยเฮียงอ่ะก็ไม่ภายนอกเมืองของอาร์เมเนียยก็อาเซอร์ไบจานนั้นนางก็นางก็ภายภายนะนายเซอร์เกตูเตียนเมืองรัสเซียนางในกลางตัวหน้ากันฮะไหวหน้าก็ก็ตั้งๆบ่ได้ลัดความก็ไหวหน้าให้ลัดไหวหน้าให้ลัดย้อนสั่งอ่ะย้อนเพื่อว่าปื้นตีนาโกโนเลยคาราบักนั่นตั้งสองไผ่สองตั้งนั่นไล่เข้าตบกันฮาวฮาวเฮียงเฮียงกะว่าฮือมินว่ะกะว่าเตียงกาว่ะกะว่าซึกว่ะกะว่าโดนว่ะอันตายก็ตายอันหายก็หายซุ่มตั้งสองไผ่สองตั้งป้อติละกับจังไหนผู้ใหญ่ก็หลงไผ่นอกเมืองใจเซอร์เกอันมีตัวเตียนของเมืองรัสเซียลาดว่าแต่ได้กึดยึดลองปังตึกที่ไหนถูกดีเปลี่ยนกว่าอยู่ย้อนเบอร์ว่าปางตึกมันลามกว่าเสียงหือเนี่ยหมากลงยื้อเสือนวันนเวงพิษก็พิษทั้งสองภายกับนั้นมันไม่ได้แค่ทั้งสองภายในสองด้านในกึดยึดต่อกันก็ไม่ตั้งของอาร์เมเนียยากาซื้อไปจันหลาดมายึดไล่ถอยตีหือถอยละรถถังเขากวยหลายลำอ่ะกวนเขาได้หลูเนื้อหลูเน เนอหลู่เลือดหลายก็เฮอหมินตกตั้งนำตั้งหลายอ่ะต่างภายก็ต่างอุบเจียงนะกาไม่ใจซื้อเกก็ลาดว่าเฮ็ดไหนแหละเกิดยึดโจเก็บชั่วคราวเนี่ยไทยเข้ามาชั่วคราวให้กึดยึดโจเก็บกว่ากว่ามามาอุบกันอยู่ในข้าวตั้งหนึ่งวันฮะปองว่าเศร้าสี่ชั่วโมงไล่ใจกันเตกึดยื้อกันได้เมื่อวันที่สิบเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันสามปองว่ากึดยื้อตั้งแต่เมื่อว่าปีน้องโหปันแหงกวยกาเมื่อตึกอุบกันอยู่วันนั้นแน่ตึงต่างตึงต่างฮะอุบกันเนื้อเผือนเต้ๆตั้งแต่มังกันปึ้งปังกวยกาเฮาค่ะที่ไรหันว่ามือว่าวันที่สิบจอมหนังอันใจซื้อเกผายดอกเบิงของรัสเซียออกมาลาดว่าสองผายไล่ใจกันกึดตึกกันจูเกียบกำหนึ่งก็เย็นกว่าสืบเสียในตัวกันในภายแล้วภายตีมังวันตั้งภายแล้วภายตีเฮ็ดกองหลัดลูดอันตั้งเนี่ยพี่น้องเขาก็ปักตาเสด็จไปด้วยกันเนี่ยลองตั้งอันอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบอาเซอร์ไบจานเนี่ยตึกกันห่าวห่าวเฮียงเฮียงมีลองปางกุมอุบโอตาได้มีลองกึดตึกต่อกันค่ะเอาละวันเมื่อไรเขาขับมาด้วยพี่น้องที่มีน้ำใจสีกำเทียมเข้ามาจ่ายหารล่างคือสองร้อยบาทนางหมอกล่างคือห้าร้อยบาทจ่ายเหลาเมืองนายสองร้อยบาทจ่ายหลิงเมืองกึ่งจ่ายหลิงทุ่งเยิงสองร้อยห้าสิบบาทค่ะไอ้ก็จ่ายสู้ทุ่งเยิงสองร้อยห้าสิบบาทโฮมเป็นเงินอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยบาทเงินไทยเนี่ยแต่สี่ร้อยบาทนั่นจอยเทียมรายการไตปอกเสือตื่นเทียง หนึ่งพัน บาทนั่นจอยของกินเยี่ยมตาตับจุมเจ็ดสองเจ็ดค่ะวันไม่ได้ต้องตับพี่น้องเป็นเที่ยงไว้กันไหนก่อนมาสูงตั้งสิ่งค่ะ